เพลงเพื่อชีวิตของนายกอู้ครับผม อยากเป็นนายก
สมการจบหกได้เป็นนายกทั้งที แต่มีเสียง ยังมีใส่อีกสิบปี สิเบิดบ่นอ
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ที่ตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้ยังอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าปล้องคือเก่าเริ่มต้นคลิปนี้กับนายกอุร้องเพลงอยากเป็นนายกขออีกจักสี่ปีนะเด้อสมัยนี้แล้วก็ขอสมัยหน้าอีกแน่พะนะพะนะ <laughs> โอ้ไทบ้านก็กรีดกราดเป็นตะไนยบจากนายกร้องแล้วก็สิเป็นการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุการประกวดโรงเรียนผู้สูงอายุจากโรงเรียนต่างๆในเขตตำบลหนองหญ้าปล้องเอออีกมุมหนึ่งเด้อคลิปแรกเป็นมุมหนึ่งแล้วก็คลิปนี้เป็นอีกมุมหนึ่งไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
โอ้ยขอเสียงขอเสียง เบิ้งพันไทยเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เฒ่าที่ฮักแม่เฒ่าที่ดีของลูกสาวเดี๋ยวนี้มาหน้าหนาวจะปล่อยลูกสาวนอนหนาวตัวสั่น เรื่องเรื่องทองของน้องบ่สำคัญ เรื่องเงินเรื่องทองของน้องบ่สำคัญถึงเข้าใจกันเอาลูกนั้นเป็นกำไร แม่เฒ่าเอ้ยอย่าเสียใจไปเลย อย่าได้ให้ยังแม่เฒ่าก็สั่นลง ไป อยากให้เฮ็ดหยังแม่เฒ่าแค่สั่งลงไป อยากเฮ็ดนาเฮ็ดไร่สั่งลงได้ตามสบาย
งานดอกไม้ยังเลยเราได้เจอกันฝากสมปานรักยัง ยังจำได้ไหมแฟนพี่มาจีบน้องต่างต้องมองตากัน พี่สัญญาถึงใจ แน่ ได้ก็ได้นอนไม่ก็ได้เนอะ เธอ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ พี่กายไอ้ใช่ถูกมือ กายไอ้ใช่ถูกเรือกับผ้าถุงปากน้องคนโต ดอกไม้ ซื้อลูกตาลให้น้องกินเลยพวงซื้อบักม่วงให้น้องกินเลยด้วยซื้อบักกล้วยหักกักแกงก็ตำให้ก็เธอ ก็เธอ เออ